ถามถึงที่มาที่ไปของดรโบแล้วละกันนะคะ ก่อนที่จะมาจับธุรกิจเกี่ยวกับ AI
มันอยู่ใน survival mode สุดท้ายไปขายอาหารหมา เพราะเงินที่เก็บมา 10 ปีเนี่ยหมดเลย ผมก็สร้าง Mandala จากกระดาษ A3 แล้วเอาสิ่งที่เรียน Computer Science เนี่ยมาใช้ ประเทศไทยเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ top ของโลกในการใช้โซเชียลมีเดียเม็ดเงินเนี่ยเงินสะพัดขนาดไหน แต่เราจะไป tap ได้ยังไง ว่าคนต้องการอะไร นั่นคือสิ่งที่เราทำถ้าพูดถึง AI เนี่ยในประเทศไทยนี่มีคนเก่งเยอะนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการแข่งขันเนี่ยยังไงก็สู้ต่างประเทศไม่ได้นะวันนี้ Tech มันต้องเป็น innovator ต้องมีความเป็น business คุณจะทำเงินได้ยังไงยูนิคอร์นมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ ต่างประเทศเนี่ยมียูนิคอร์นเยอะมากเลยครับ mindset กล้าได้กล้าเสีย
ค่ะ
คนต้องเก่ง
ค่ะ
แล้วทีมเวิร์กต้องดี ผู้นำต้องดี ไม่งั้นไปไม่ถึง
The Successor สูตรสำเร็จ CEO วันนี้เราจะมาพูดคุยกับ CEO บริษัท Tech Startup สัญชาติไทย ผู้คิดค้น Mandala AI เครื่องมือการตลาดเพื่อประมวลข้อมูลจาก Social media เขาคนนั้นคือดร.โบ เอกลักษณ์ ยิ้มวิไล ลูกชายของคุณไชยา ยิ้มวิไล ผู้ซึ่งได้เรียนรู้วิชาการทำสื่อจากคุณพ่อ จนต่อมาเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่เส้นทาง Tech Startup ที่ต้องบอกว่าเวลานี้กำลังไปได้สวย 3 ปีกว่าจะมีวันนี้ เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกับเป้าหมายของเขาที่ไม่ใช่แค่การเป็นยูนิคอร์นแต่ต้องการยกระดับสตาร์ทอัพไทยสู่ระดับโลก จะเป็นอย่างไร วันนี้ตามปริ้นไปพูดคุยกับเขากันค่ะ
เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้ปรินก็มาอยู่ที่ออฟฟิศนะคะบริษัท Ocean Sky Network แล้วนะคะ แล้วก็ปรินจะมาพูดคุยกับดรโบ หรือว่าดรเอกลักษณ์ยิ้มวิไลนะคะ CEO ของบริษัทนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณปิ๊นครับ
แน่นอนว่าเรากำลังจับตาในเรื่องของ Mandala AI ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือ เป็นระบบวิเคราะห์ Big Data และ AI ที่เพิ่งจะเปิดตัวไป
ครับ
ที่มาที่ไปของการทำระบบนี้เนี่ยคือยังไง
ครับ จริงๆเนี่ยเราอยู่ในสายของ Big Data มาตลอดระยะเวลา 3-4 ปี
ค่ะ
คราวนี้ Big Data ปัญหาที่ User ผู้ใช้บริการเจอคือข้อมูลมันเยอะเกิน แล้วเวลาข้อมูลมันเยอะประเด็นแรกคือไม่รู้จะเลือกข้อมูลอะไร และข้อมูลอะไรที่ดี
ค่ะ
ระยะเวลาเพียงแค่1นาที หน้าที่ของเราก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลทั้งหลายจากโซเชียลมีเดียซึ่งเราเป็น partner กับพวกเขาพอประมวลเสร็จปุ๊บก็เอามาย่อย เรียกว่าเหมือนโรงกลั่นน้ำมัน
อืม
คือวันนี้เรามีน้ำมันดิบเยอะคือข้อมูลต่างๆ กลั่นออกมาให้เหลือเพียงแค่หยิบมือเดียว แต่หยิบมือนั้นต้องเป็นหัวกะทิ
อืม สิ่งที่เขาต้องการ
เป็นสิ่งที่ดีที่สุดตามความต้องการของเขาในระยะเวลาสั้น
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างเช่นอยากจะรู้ว่าวันนี้คนต้องการอะไร อยากทานอะไร อยากซื้อสินค้าอะไร ทราบไหมครับว่าบนโลกออนไลน์วันนี้คนมักจะพิมพ์ว่าอะไร ขายอะไรดี หน้าที่ของเราก็คือไปตอบคำถามอย่างนั้น Big Data จริงๆ ก็คือตื่นมาตอนเช้าแล้วเปิด Facebook เล่น Line
ใช
นะฮะ IG Twitter ต่างๆเนี่ยข้อมูลเหล่านั้นมัน
่
มันมีเป็นพันพันพันล้าน แต่เราจะไป tap ได้ยังไง ว่าคนต้องการอะไร
ค่ะ
แล้วแบรนด์จะเติบโตอย่างไร
ค่ะ
คู่แข่งทำอะไร
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เราทำผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
ค่ะ
Mandala AI
พฤติกรรมการใช้ Social media ของคนยุคนี้นั้นเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห วันหนึ่งนะฮะ ขั้นต่ำเนี่ยต้องมีวันละ 7-8 ชั่วโมง
อืม
ที่ใช้มือถือ ส่วนเล่นโซเชียลมีเดียก็ประมาณ 3 ชั่วโมงต่อวัน
ค่ะ
อันนี้โดยเฉลี่ย
อ๋อ
แต่ใน Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยถือว่าสูงมาก ประเทศไทยเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ top นะฮะติด top ของโลก
อืม
ในการใช้โซเชียลมีเดียแต่ถ้าเราพิจารณาว่าระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยเงินสะพัดขนาดไหน
โอ้ ค่ะ
นะงบโฆษณาเนี่ยสะพัดขนาดไหนนะฮะ
อืมจริงด้วย
แล้วคอนเทนต์ที่เสพเนี่ย
ค่ะ
มันมีระยะเวลาจำกัด แล้วเราจะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง นี่คือโจทย์ของนักการตลาด ว่าจะทำยังไงให้ไปอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ค่ะ
หน้าที่ของเราคือเข้าไปช่วยเหลือ ด้วยการให้เขาเข้าใจ insight ว่าควรจะผลิตคอนเทนต์ยังไงทำ ad โฆษณายังไง
อืม อืม
ใช้ใครโปรโมท ใช้อินฟลูเอนเซอร์ใช้ KOL คนไหน
อืม
หลังจากนั้นก็แปลงฮะมาเป็นแคมเปญการตลาด หรือจะได้รู้ว่าไปทำโพสต์ขายของยังไง สิ่งที่เราเห็นวันนี้ก็คือว่า ในวงการสื่อแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นสื่อสาธารณะ หรือสื่อพาณิชย์เนี่ย ตอนนี้ งบประมาณเนี่ยไปตกอยู่ ออนไลน์ทั้งนั้น
อืม
ในโซเชียลมีเดียนะฮะฉะนั้นผมว่า
ค่ะ
landscape มันเปลี่ยนนะเดิมทีเราเป็น social listening tool แต่วันนี้ผมว่า social listening มันเป็นเรื่องในอดีตแล้ว วันนี้สิ่งที่เราลงทุนก็คือลงทุนใน engine ของ Big Data และการประมวลผล
Mandala AI ของ Ocean Sky Network มีความพิเศษ มีความแตกต่างจากระบบ AI ในการช่วยในเรื่องของ Social media เจ้าอื่นยังไงบ้าง
สิ่งหนึ่งที่เราทำให้เราแตกต่างคือเราเป็น partner กับรายยักษ์
อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็น Meta เองก็ดีที่ผมได้เรียนไป
ค่ะ
Google หรือ YouTube ก็ดี
เทคโนโลยี AI ในเมืองไทยตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วคะ
ที่คือวันนี้ผมว่าถ้าพูดถึง AI เนี่ย ในประเทศไทยนี่ มีคนเก่งเยอะนะครับ นะอันนี้คือต้องให้เครดิตคนไทย แต่ถ้าพูดถึงการแข่งขันเนี่ย ยังไงก็สู้ต่างประเทศไม่ได้นะวันนี้
ทำไมล่ะคะ
คือคนเก่งคนดีมีเยอะ แต่ funding หรือเงินทุนเนี่ยมักจะไม่พาไปถึงฝัน เพราะมันมีปัญหาเรื่อง
อืม
business model
ค่ะ
แล้วเราถึงจะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ย มักจะไปอยู่ในบริษัทเก่งๆในต่างประเทศ
อืมน่าเสียดาย
น่าเสียดาย คือทรัพยากรดีๆเนี่ยออกไปแล้ว
ไหลไปหมดเลย
นะฮะเพราะเงินเดือนดีกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างดีกว่า สิ่งที่น่าเห็นใจใน AI ในประเทศไทยเนี่ยเรามักจะใช้ AI ของต่างประเทศ แล้วมือถือของประเทศไทยมีแบรนด์ของไทยไหมครับ ซอฟต์แวร์ที่เราใช้แอปต่าง ๆ ที่เราใช้มีของไทยไหมครับ
อืม ใช้ของต่างประเทศหมดเลย
ผมว่าอันนี้คือความเสี่ยง
ค่ะ
ของประเทศไทย เราก็หวังว่าเราจะเป็นบริษัทหนึ่งที่ช่วยจุดประกายตรงนี้ว่าในการยกระดับของความเป็น
อืม
Tech Startup ประเทศไทยไปสู่ความเป็น global ในที่สุด
ทำยังไงถึงจะทำให้บ้านเราอะค่ะมีเรื่องของการพัฒนาด้านเทคโนโลยีหรือว่ามี Tech Startup เยอะๆมียูนิคอร์นเยอะๆค่ะ
โอเค เป็นคำถามที่ดีฮะเป็นคำถามที่ผมเคยถามตัวเอง ว่าเราจะถึงจุดนั้นได้อย่างไร หรือพาบริษัทไป global ยังไง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นเลยคือเรื่อง mindset global เรียนตามตรงครับว่าวันนี้ถ้าเรา tech company ทำแค่ประเทศไทย เราก็เสิร์ฟตลาดเดียวคือตลาดไทย
ซึ่งพอไหม
มันไม่พออยู่แล้วครับ
mindset ต้องเป็นแบบไหนคะเราถึงจะ global ได้
Tech อะฮะ
ค่ะ
มันกล้าได้กล้าเสีย tech มันต้องเป็น innovator เป็น entrepreneur ผู้ประกอบการ เป็นคนที่คิดถึงนวัตกรรมตลอด แล้วอีกอย่างก็ต้องมีความเป็น business
ค่ะ
อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเราทำ tech ออกไปเนี่ยแล้วมันไม่สามารถแปลออกมาเป็นรายรับที่สามารถสเกลได้ หรือผมเรียกว่า X factor ในการขยายไปต่างประเทศเนี่ยคำถามกลับมาแล้วทำไปทำไม ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องถามตัวเองมาก ๆ เลยว่า เหมือนเราผลิตนวัตกรรมบางอย่างแต่มันขายไม่ได้ มันสเกลไม่ได้
อืม
แล้วจะได้นักลงทุนเหรอ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเมืองไทยเนี่ย อุปสรรคหลักคือแหล่งเงินทุน
อ้อ
และมุมมองการทำธุรกิจในด้านเทคโนโลยี
ค่ะ
ประเทศไทยยังขาดพี่เลี้ยง ยังขาด incubator ที่ดี นะครับในการ
อืม
train ว่าวิถีชีวิตของ Tech Startup อ่ะ
ค่ะ
คุณจะทำยังไงตั้งแต่ day one งั้นความเป็นยูนิคอร์นมันคือยูนิคอร์นจริง
ค่ะ
ที่บริษัทเติบโตอย่างยั่งยืนจริง หรือโตแบบดีสำหรับตลาดหลักทรัพย์และนักลงทุน
อืม
อันนี้ต้องแยกมันมี2ยูนิคอร์นประเภทนะฮะสำหรับเราเราเลือกแบบไหน
แบบไหน
เราเลือกแบบนี้แบบที่เป็นธุรกิจจริงๆสเกลได้จริง มีความยั่งยืน เติบโตไปทั่วโลกนะฮะแล้วก็มีมูลค่าตามนั้นจริง
อืม
ไม่ใช่ on paper
แล้วตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ไปเยอะแล้วครับ
เส้นทางสู่การเป็นยูนิคอร์นของบริษัท ตอนนี้ครึ่งทางแล้วยัง
ผมว่าเราก็ใกล้มากแหละ
อืม
นะฮะผมว่า let's say 2 ปี
ค่ะ
ตามเป้า
ค่ะ
นะครับ ยูนิคอร์นมันไม่ได้อะไรยิ่งใหญ่ ต่างประเทศมียูนิคอร์นเยอะมากเลยครับ นะฮะ
อืม
การระดมทุนเนี่ยอย่างเช่นในประเทศไทยบอกระดมทุน100 ล้านเนี่ยโอ้โหถือเป็นเรื่องใหญ่โตมากใช่ไหมแต่ต่างประเทศนี่คือแบบผิวมากการระดมทุนใน tech company เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
มีแล้วครับ10 ล้าน US
โอ้โฮ
ไม่มีนะครับแบบ5 ล้าน US อันนี้
ค่ะ
นะต้อง10 ล้าน 20 ล้าน US ในซีรีส์ถ้าซีรีส์
ค่ะ
A ซีรีส์ B ใน 20-30 ล้านแล้ว
อืม
ดีไม่ดีวิ่งถึง 50 ล้าน US ประเด็นก็คือแล้วเราอยากได้ตัวนั้นน่ะมา mindset เราอยู่ตรงไหนคราวนี้มัน mindset ก็คือว่าแล้วเราคุณกล้าไหมที่จะกระโดดออกไป
ค่ะ อืมอืม
ผมจะบอกเลยว่าวิธีการทำงานของ OSN เนี่ยเรามี2โค้ด
ค่ะ
โค้ดไวกิ้ง
คือ
ไม่รู้นะฮะว่าข้างหน้ามันแดนอะไร แต่มีเรือลำหนึ่งแล้ว เอาหมูเห็ดเป็ดไก่ใส่เรือ
แต่ไวกิ้งมันก็ดูเป็นเรือที่เขาเรียกอะไรอะ ต้องต้องเจอกับความท้าทายแล้ว
ครับ เอามันก็เป็นอย่างนั้น
มีความโลดโผนพอสมควร
มันต้องเป็นมันต้องกล้า
อา
แต่คุณกล้าคนเดียวไม่ได้ทีมงานคุณต้องกล้าด้วย
อา
ขึ้นเรือลำเนี่ย
ค่ะ
คุณลองจินตนาการฮะไวกิ้งไม่พอแต่คุณมีสปิริตของนักรบสปาร์ตัน
โอ้โฮดิฉันนึกภาพตามเลยภาพหนัง <chuckles>
คือ50คน
ค่ะ
ต้องเท่า200คน
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะมันอยู่ที่คนความเก่งของคนไม่ได้อยู่ที่ปริมาณคน
มีพละกำลัง
บริษัท tech อะเน้นในเรื่องของ ตรงนี้
อือฮึ mindset
mindset
อืม
นะกล้าได้กล้าเสีย
ค่ะ
คนต้องเก่ง
ค่ะ
แล้วทีมเวิร์กต้องดีผู้นำต้องดีไม่งั้นไปไม่ถึง
ค่ะถามถึงที่มาที่ไปของดรโบแล้วละกันนะคะเห็นว่าก็เคยทำสื่อทั้งสื่อพาณิชย์แล้วก็สื่อมวลชนมาก่อนก่อนที่จะมาจับธุรกิจเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
AI
โดยส่วนตัวแล้วถ้าพูดถึงทำเรื่อง tech เนี่ยเราชอบเรื่อง เทคโนโลยีอยู่แล้ว
อืม
เป็นความชอบส่วนตัว
ค่ะ
ก็เรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เรียนคณิตศาสตร์เรียนฟิสิกส์อิเล็กทรอนิกส์แต่ไกลไปไปมามาเรียน อะไรที่แบบซับซ้อนอย่างทฤษฎีวิภาคเงี้ย
โอ้โฮ
นะฮะแล้วก็มาเรียนรปศ
ค่ะ ค่ะ
แต่มาทำงานการตลาด
อืม
ก็คือมาทำงานในสื่อ MRT เป็นผู้บริหารสื่อ MRT
อ๋อ
ในขณะเดียวกันก็คือเป็น พิธีกร
อืม
รายการทีวี นะฮะ
อยู่หน้าจอทีวีมาแล้วด้วย <chuckles>
ผมอยู่ทีวีมา 10 กว่าปี
เบื้องหน้าเบื้องหลังทำมาหมดแล้ว
ก็ทำมาหมดนะฮะแต่มันมีจุดหนึ่งก็คือว่าตอนอายุประมาณสัก
อา ค่ะ
36นะครับเราก็ตัดสินใจละอ่ะ ไม่ทำงานในสื่อ เอาโฮมีเดียละพวกสื่อป้ายโฆษณาต่างๆไม่รู้จะทำอะไรฮะ
อืม
เพราะไม่มีอะไรให้ทำ มันอยู่ใน survival mode
ต้องเลือก
ต้องเลือกแล้วว่าเอาไงสุดท้ายไปขายอาหารหมา
อา อ๋อ
ไปขายอาหารหมาอาหารปลา
ค่ะ
กำไร3 บาทเนี่ยผมยังบอกเฮียให้ผมเหอะ
คือสู้มากนะสู้ชีวิตเลยอะ
ให้ผมเถอะ
อืม
เพราะเงินที่เก็บมา10 ปีเนี่ยหมดเลย
อื
นะครับ
ม
ลงทุนแล้วเจอน้ำท่วมเข้าไปอีก ไม่เหลืออะไรคราวนี้ฮะ
ตอนนั้นช่วง
ขนาดโต๊ะทำงานเนี่ยลาขึ้นเต็มไปหมด
โอ้ตอนนั้น
ก็เหลืออะไรก็คือ ก็ต้องทำต่อแต่ซื้อ ad โฆษณาไม่ไหวทำอย่างไรก็คือต้องไปนั่งเรียน programming เพิ่มเป็นนักปั่น
อืม
SEO ในออนไลน์
อืมๆ
เพื่อให้ ธุรกิจของเรามันรอดให้ได้
อืม
เลยได้รู้จักคำว่า Data รู้จักว่าใช้ Data ทำยังไงรู้จักว่า Google อะทำงานยังไง Facebook ทำงานอย่างไรเราดึงข้อมูลออกมามาขาย
ค่ะ
report เนี่ย
ค่ะ
เล่มละ 20,000 เนี่ยผมดีใจมาก
อืมอันนี้คือเป็นผลงานวิเคราะห์ Data ชิ้นแรก
ที่แรกนะฮะ
โอ้
แล้ว แต่มันใช้เวลาทำ1 อาทิตย์เนี่ยแต่ขายแค่นี้ มันไปไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามัน manual มากมันต้องใช้มือใช้สมองเยอะ
อืมใช่ค่ะนานไปด้วย
ผมก็มีเงินก้อนสุดท้าย
ค่ะ
ขายมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ
ค่ะ
เอามาลงทุน
ลงทุนทำอะไรคะ
recruit คน
อ๋อ
โปรแกรมเมอร์ แล้วผมก็สร้าง Mandala จากกระดาษ A3 เนี่ย
ค่ะ
ที่ต่อกันเนี่ย
อืม
แล้วเอาสิ่งที่เรียน Computer Science เนี่ยมาใช้ เอาความรู้เดิมทั้งหมดมารวมกันให้หมดบอกผมนี่คือทางรอดของผมแหละเอามาโค้ด เขียนอัลกอริทึมเองทำทุกอย่างเองเสร็จปุ๊บ Make sense บอกโปรแกรมเมอร์คุณช่วย ขึ้นระบบซิเอาตามที่ผมออกแบบเนี่ย แล้วตามสูตรที่ผมคำนวณมาเนี่ย พอขึ้นได้ ผมบอกคือดี จากขาย 20,000เนี่ย ผมขายได้ 50,000แล้ว
อ๋อ
แต่ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดี
ค่ะค่ะ
บอกทำยังไงดีให้มันโตไปมากกว่านี้ เพราะผมอายุ 37 แล้วตอนนั้นน่ะ ผมไม่มีเวลาละ แล้วผมมีแค่ 24 ชั่วโมงผมต้องนอนไม่งั้นผมคงป่วยตายไปละ
อืม
ก็คือ X Factor
ค่ะ
ตัวคูณ
อา
ผมจะทำยังไงให้มีตัวคูณ ผมจะขายทั่วโลก
อ๋อคือไป worldwide แล้วก็เพิ่มสเกลจากตรงนี้เลย
ผมไม่มีอะไรจะเสียละ
อืม
ในเมื่อผมไม่มีอะไรจะเสีย ผมจะต้องขึ้นเรือลำนี้ละ
ตอนนั้นไม่กลัวเหรอคะเพราะว่าอุ๊ยเราก็เหมือนเพิ่งเข้ามาในวงการด้วยแล้วคู่แข่งเขาก็ไปถึงไหนเราก็ไม่รู้ต่างประเทศเขาก็มีคนที่เขาทำมาก่อนเราด้วยนะคะ
ครับ สิ่งที่ผมทำเหรอครับ ผมไม่ได้ดูของคนไทยเลย ผมดูสิ่งที่ดีที่สุด ผมมีกักก๊อกสุดท้ายของผมเนี่ย คุณรู้ไหมผมจะมาทำอะไร ผมไป เช่าโปรแกรมต่างประเทศที่ดีที่สุดในโลก แล้วผมมีเวลาแค่1 เดือนในการศึกษาระบบเขา แล้วเอาความรู้มาทั้งหมด แล้วมาเรียนรู้จากคนที่เก่งๆ
อืม
แล้วสร้างของเราขึ้นมา นั่นคือเงินก้อนสุดท้ายของผม
ค่ะ โอ้โฮ
พอผมได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ X Factor มันเริ่มเกิดละ
ค่ะ
ก็เริ่มขายลูกค้าจาก 5 คนละ
ค่ะ
10 คนละ 15 คนละ 20 คนละ มันเริ่มมาละ พอมาจุดเนี้ยมันก็เริ่มเข้ามาสู่โลกของการอะไรคือ Investor
หาผู้ระดมทุน
ไป pitching ยื่นเอกสารให้เขา ถูกเขวี้ยงกลับมาก็เยอะ ถูกบอกอะไรผมไม่เข้าใจเรื่อง Data AI มันซับซ้อนเอาเงินได้เท่าไหร่
อันนี้ อันนี้คือในประเทศไทยเหรอคะ
ในไทยเนี่ยแหละครับ
อ้าว
ต่างประเทศก็เคยทำครับ คือเรียกว่า ในสายสตาร์ทอัพเนี่ย ทำจนน้ำตามันไม่มีเหลือ คือเศร้าแล้วเนี่ยมันน้ำตาไม่ออกแต่มีอย่างเดียวคือต้องทำคือสู้ต่อไป
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยทำมาเรื่อยๆ จน Engine เนี่ย มัน powerful มาก มันทำได้หลายอย่างมากคราวนี้
โอ้
investor รุมเลย
อ๋อเราไม่ต้องไป pitching ไม่ต้องอะไรแล้วเขามาหาเราเอง
ใช่ฮะ
ต้องเรียกว่ากว่าที่ดรโบจะมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะสู้ด้วยตัวเองมาเยอะนะคะ
ครับ
แล้วคุณพ่อดรไชยาเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นคนที่ให้กำลังใจมาตลอด
ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ในฐานะเป็นคนทำสื่อเป็นลูกศิษย์คุณพ่อผมแล้วกัน ที่คุณพ่อสอนผมว่า เราเป็นสื่อ เราควรจะคัดกรอง วิเคราะห์สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่มันไม่อคติ ให้กับ คนในสังคม
ค่ะ
เพราะนั่นคือหน้าที่ของความเป็นสื่อ สิ่งนี้เราก็มาใช้ในการสร้างแพลตฟอร์ม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการนำเสนอเนี่ยด้าน Data มันเรื่องการสื่อสาร AI จะเก่งขนาดไหนก็ตามครับ แต่ถ้า AI ไม่สามารถสื่อสารให้คนเข้าใจได้ก็จบ
โดยส่วนตัวดรโบมี วิธีการบริหารจัดการบริษัทยังไงให้ประสบความสำเร็จคะ
อดทน
อืม
แล้วก็มี mindset ที่ positive
ค่ะ
นะวันหนึ่งพระอาทิตย์มันต้องขึ้น วันนี้มันอาจจะมืด วันพรุ่งนี้มันต้องขึ้น
อืม
นะมันไม่มีอะไรที่มันจะจมไปตลอด แต่เราต้องอดทนขนาดไหน ในระหว่างความอดทนเนี่ย เราจะอยู่ในฐานะ CEO ให้คนอื่นน่ะ ไม่ทุกข์ตามเราได้ยังไง เราต้อง inspire คนอื่นตลอด
อืม
ต้องรู้จักเก็บอารมณ์นะฮะใจเย็นมองโลกในแง่ดี
ค่ะ ค่ะ
อดทน และ ต้องสร้างสรรค์ เรื่องสร้างสรรค์นี่สำคัญมาก เพราะเวลาที่มันเจอวิกฤตเจอปัญหา เจอทางตัน ไอ้ตัวสร้างสรรค์เนี่ยมันทำให้เรา positive
อื
ทำให้เราไปต่อได้ครับ
ม ทีนี้มาถึงคำถามปิดท้ายในวันนี้ดรโบค่ะ คนที่ดูรายการ The Successor ส่วนใหญ่เขาอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะ
อืม
ทำบริษัทอยากจะเป็นยูนิคอร์นอยากจะเป็นแบบสตาร์ทอัพบ้าง
อืม
มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพวกเขาไหมคะ
โอเคฮะสำคัญที่สุดคือมีเป้าหมายให้ชัด นี่เป้าหมายบางที passion อย่างเดียวมันก็ไม่ได้
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็คือ business นะฮะ ยกเว้นเราไปทำกิจการเพื่อสังคม หรือ อื่นๆ สังคมสงเคราะห์ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเราทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ความสนุกอย่างเดียวละ มันต้อง sustainable มันต้องอยู่รอด มันต้องเติบโต มันต้องไปได้ ยกเว้นคุณมี comfort zone ว่าเอาแค่นี้แต่ถ้าคุณมีฝันที่ยิ่งใหญ่ คุณก็ต้องกล้าแลก เพราะว่าเดินขึ้นภูเขาอ่ะ วันนี้คุณเดินสบายแน่ แต่ยิ่งคุณเดินขึ้นไปปุ๊บ มันยิ่งหนัก
ยิ่งชัน
ยิ่งชัน แล้วคุณยิ่งแบกภาระมหาศาลเนี่ย ถ้าคุณหยุดเดินน่ะ คุณไหลลงมา ไอ้ที่คุณยกมันทับคุณไม่พอนะ ข้างล่างมันยังมีหอก มีดาบ มีอะไรคอยทิ่มแทงคุณนะดังนั้นคุณก็ต้องขึ้นไปถึงจุดให้ได้
ค่ะ
นะพ่อผมจะบอกว่าเราแสงสว่างปลายอุโมงค์มันต้องมี
ค่ะ
นะ เราเองในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยก็อยากจะแชร์ว่า ถ้าฝัน จะเล็กจะใหญ่ มันต้องทำได้จริง ไม่งั้นเป็นเพียงแค่ความฝัน
อืม
มันต่างกันความฝันกับความจริงอ่ะ
ค่ะ
เราต้องแยกให้ได้
เพราะการจะได้มาซึ่งความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะ Tech Startup ที่เวลานี้แข่งขันกันสูงทั่วโลก แต่ประเทศไทยยังมีโอกาสอีกมาก และนี่คือเส้นทางความสำเร็จของดร.โบ เอกลักษณ์ ยิ้มวิไล เรื่องราวของเขาเชื่อว่าจะจุดประกายให้คนรุ่นใหม่กล้าคิด กล้าฝัน และกล้าฉีกจากกรอบเดิมๆ เพื่อสร้างความสำเร็จในแบบของตัวเอง